ช่วย
แนะนำ
เลือกแนะนำพระที่เน้น
สายเหนียว
สายโดนยิงเอาแบบว่าที่กันกระสุน เขามองหน้าผมอ่ะ
ราคาสูง อ่า
ผมก็เป็น rock star ทุกทีอ่ะ เวลาจะฉายพระผมเนี่ยผมจะรู้สึกแบบโอ้ยตัวเองเป็น
เออ
rock star เพราะโดนราคา
เยอะ
rock star
อ๋อ
รุ่นหนึ่ง ที่แบบถ้าปกติอาจจะเฉยแต่ผมก็ไปหลงรักเหรียญที่สึก
ครับ อืมก็เป็น
มันก็เลยมีอะไรทดแทนอะไรแบบแปลกๆกันหมดนะครับ
ใช่ อืม สวัสดีครับพบกับ Paul Mega Channel นะครับยังอยู่กับคุณต้าพาราด็อกซ์นะครับวันนี้เนี่ย EP นี้เราก็จะมาเจาะลึกพระแต่ละองค์ที่คุณต้าเนี่ยศรัทธาแล้วก็เก็บสะสมไว้นะครับเราจะมาเริ่มจากพระหลวงพ่อพาน
ครับ
อ่า
หลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังจังหวัด
อืม
ประจวบนะฮะ
อ่า
ก็เป็น เริ่มต้นที่มาด้วยความบังเอิญที่บอกคือมันมีคอนเสิร์ตแล้วมียิงกันครับ
อืม ครับ
ผมก็เลยไปปรึกษาเพื่อนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้อาจารย์รอบทิศ
อืม
ให้ช่วย
แนะนำ
เลือกแนะนำพระที่เน้น
สายเหนียว
สายโดนยิงผมบอกตอนนั้นบอกเขาไปว่า
อืม
เอาแบบว่าที่กันกระสุน
กันกระสุนเลยนะไม่ได้แบบแคล้วคลาดปลอดภัยนะกันกระสุน
ฮะใช่ แต่งานจริงๆไอ้งานที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นน่ะเขาปาระเบิด
อืม โอ้ย
ผมก็พลาดตรงนี้ไม่ได้ไปถามเขาเพราะพระกันระเบิด
อ่า
นะฮะ
อืมก็เลยได้อืมอืม
เขาบอกกันกระสุน เขาเลยแนะนำหลวงพ่อพานมาซึ่ง
ครับ
ผมก็จุดเริ่มต้นที่เท้าความไปแล้วคือ ไปอยู่ดีไป ตกลง จะเช่ากับเขาพอดีเขามีพระเลยเอามาให้เช่า
ครับ
ก็เลยติดสอยเหมือนตามน้ำไปเลยแล้วก็
อ่า เริ่มจาก
ฮะ
เริ่มจากหลวงเป็นพระผงหรือว่าพระเหรียญ
พระผงครับ
อ่า
แล้วก็มีพระเหรียญหล่อ
ครับ
เหรียญหล่อนะฮะ
มีเหรียญหล่อด้วยว้าว
ตอนนั้นก็เช่าแบบเสียไม่ได้เพราะว่ารับปากไปแล้ว
อืม อืม ครับ
แต่พอเช่าไปเห็นองค์จริงรู้สึกประทับใจ
ครับ
แวบแรกเลยนะฮะอันเนี้ยไม่ได้เกี่ยวกับปาฏิหาริย์เลยแวบแรกอะเกี่ยวกับความประทับใจในพุทธศิลป์
อืม
รู้สึกว่าอุ๊ยอย่างเช่น รุ่นนี้เป็น พิมพ์สมเด็จหลังเขาเรียกว่าหลังอุ
หลังอุอืม
เป็นตรา นะฮะแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมเนื้อเนี่ยมันมีความจัดดี
อืม
ผมเป็นคนชอบพระผง
ครับ
แล้วก็แบบพอดูไปแต่ว่าตอนที่เขาถ่ายรูปมาจืดมาก จืดเหมือนแบบผงปูนปลาสเตอร์ครับ
<laughs> ขาวๆผง อ่าครับ
แต่พอดูจริงแล้วแบบเอ้ย
มีเสน่ห์เนาะพอลงไป
มันมีเสน่ห์แล้วมันมีแบบ
ลงกล้องปุ๊บ
บางทีมีว่านผสมหน่อยๆมีสีชมพูแล้วเลื่อมแล้วก็ที่สำคัญคือ
อืม
มีคราบปลวกครับ
ครับแล้วทำไมมีคราบปลวก
เพราะว่าเก็บไว้นานแล้วปลวกขึ้น
อ๋อ ครับอันนี้มีคราบปลวกด้วยนะครับโอ้โหแล้วขอส่องหน่อยได้ไหมฮะอันนี้แบบคือดูแล้วเนี่ยคลาสสิกมากทำไมถึงมีคราบปลวกนะฮะ
ครับ ได้เลยครับ เพราะว่าเก็บไว้นานแล้วปลวกขึ้นฮะ
อ๋อ
บางพระบางรุ่นเนี่ย
อืม
เป็นปลวกแบบเป็นก้อนเลยแล้วพระก็อัดอยู่ตรงนั้น
ใช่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 เนี่ยเห็นอู้แต่กลายเป็นความมีเสน่ห์
มีเสน่ห์ตรงนั้นครับเหมือนถ้าภาพวาดก็เหมือนภาพ
ใช่ใช่เหมือนเป็นภาพ
Impressionist จุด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 
ผมดูเหมือนเป็นคราบกุอะเป็นคราบกุอะเออตรง
ใช่ แล้วความสวยมันก็คือถ้ายิ่งมีสำหรับผมเนี่ย
ครับ
อินดี้อีกแล้วก็จะชอบถ้าปลวกเยอะอาจจะชอบ
<laughs>
ปลวกกระจัดกระจายเป็นจุดๆก็จะมองว่ามันเป็นองค์ประกอบของความสวย
ถ้าองค์นี้ประกวดได้เนาะผมว่าได้
ครับอันนี้ก็
อืมสวยสวย
ประกวดได้แต่ก็อยู่ที่กรรมการเขาจะเลือกแบบสะอาดหรือปลวกอะไรเงี้ย
สะอาด
<coughs> นะครับบางองค์ก็แบบโอ้โห มีแบบปลวกขึ้นที่มันทั้งองค์เลยฮะแล้วก็กลายเป็นความสวยอีกแบบหนึ่ง
ครับ อืม เป็นเสน่ห์ สวยมาก
นะฮะ อันนี้เป็นเสน่ห์ที่ผมหลงไหลตอนแรกเลย
อืม
ผมก็จะมาเก็บพระ หลังอุเนี่ยปี2494มาฮะ
ครับ
ไม่แน่ใจปีชัดเจนแต่ว่า
อืม อืม
หลังจากนั้นก็ค่อยๆมาต่อไปอีกอันหนึ่งที่ผมจะหลงเสน่ห์พระแนวพระผงของหลวงพ่อพาน
อืม
รุ่นนี้ก็หายาก รุ่นนี้ ชื่อว่า
อืม
รุ่นหูบายสีแต่เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ ถ้าส่องเข้าไปในร่องเนี้ยจะเห็นเป็นเส้นว่านครับร่องรอยแตกครับโชคดีที่มีรอยแตก
อืม จะหักไหมครับเนี่ย <laughs> โอ้
ก็ เดี๋ยวตีราคาให้ก่อนครับ
ไม่เคยส่องพระแล้วมือสั่นขนาดนี้มาก่อน มีในร่องมีอะไรนะครับ
ถ้ามองดูในร่องอาจจะมีเส้นที่เป็นว่าน
อ่าเป็นเส้นๆๆๆ
เส้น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 อันนี้เสน่ห์แล้วผมรู้สึกว่าประทับใจมากแล้วก็คือความรู้สึกเนี่ย ผมเวลาเล่นหลวงพ่อพานเนี่ยจะชอบนึกไปถึงหลวงปู่ดู่ทุกที
อืม เพราะ
ถ้ารุ่นนี้ก็รุ่นแรกๆก่อนรุ่นนี้อีกฮะเป็นรุ่นแรกๆเลยก็จะนึกไปถึงรุ่นของหลวงปู่เศียรพรหมใหญ่ของหลวงปู่ดู่อะไรเงี้ย
เสียนผม ครับ อืม
มันจะได้อารมณ์คล้ายๆกัน
อ่าหมายถึงเนื้อหาใช่ไหมฮะอืม
ทั้งไซส์ทั้งความรู้สึกทั้งอะไรพวกนี้ครับ
ทั้ง
แล้วก็จะสะสมแบบ
ใช่
รุ่นอื่นๆแต่รุ่นที่เขาดังคือจริงๆหลวงพ่อพานเนี่ย
อืม
เขาจะดังเรื่องการยิงไม่เข้าการอุบัติเหตุสายเหนียว
อืมแคล้วคลาดปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย
ยิงแล้วปืนไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เหนียว อ่ารุ่นไหนรุ่นไหนที่แบบ
แต่ว่าทุก
รุ่นอะไร
มันเป็นรุ่นที่
รุ่นแชะแชะอะไรสักอย่างใช่ไหมฮะ
6แชะอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งไม่ได้เอามาครับ
อ่า อ๋อ
ผมพอดีวันนี้หยิบมาเท่าที่ได้แต่ว่าที่เขาดังก็คือนี่ครับตะกรุด
แต่ อืม
หลวงพ่อพานเนี่ยเขาเรียกว่าตะกรุด5 นิ้ว 9 ปล้อง
5 นิ้ว 9 ป้อง
จะมีปล้อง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 
อืม แล้วจะดูยังไงอะครับ
ก็ต้องคลี่ออกมาดูเลยครับ
อืม
ผมว่า เช่าไว้ประมาณหนึ่งเพราะว่าอยากจะเอามาศึกษา
ครับ
แล้วก็ค้นพบว่าหัวไม่ถึง ก็ต้องดูกันต่อไป
โอ้ไม่ถึงหมายถึง <laughs> มันยังดูยากใช่ไหมฮะ
ยังดูยากอยู่ครับ
อืม อืม
แต่ว่าก็พอได้เคล็ดของผมก็จะชอบไอ้พวกแบบ
ครับ
ดูเนื้อว่าประมาณนี้ประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดเขาจะดูจริงเขาจะดูตัวจาน
อืมอันนี้ทองแดง อ่า อืมรอยอักขระ
เคยมีเหมือนกันที่แบบว่า เหมือนทุกอย่างพอคลี่ออกไปแล้ว ถามอาจารย์รอบทิศอาจารย์รอบทิศบอกอันเนี้ยมันจานคนละหลวงพ่อกันอะไรเงี้ยก็จะมีแบบนั้นเหมือนกัน
โอ้โห หมาย <laughs> แล้วอย่างนี้การคลี่ตะกรุดเนี่ย มันควรหรือไม่ควรเนี่ยถ้าสมมติเราเช่าตะกรุดอย่างเงี้ย
ก็ถ้าเป็นคนเช่าผมว่าอาจจะต้องจำเป็นต้องคลี่ครับ
เอาให้ชัวร์นะเอาให้ชัวร์
ไม่งั้นมันก็จะไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่า
อ๋อตะกรุดนี่มีกี่แบบครับ
ตะกรุดก็มีหลายนิ้วเหมือนกันอันนี้ไม่รู้กี่นิ้วเหมือนกัน
อันนี้อ๋ออันนี้น่ารัก
ก็จะเป็นไซส์เล็กแต่ว่าเนื้อเนี่ยผมจะชอบ
อันนี้ของหลวงพ่อพานหมดเลยเหรอครับ
หลวงพ่อพานหมดเลยครับ
ครับ
เนื้อก็จะเป็นแบบแนวมะขามเปียกหน่อย
แล้วสำหรับ
ถ้ามาเป็นแบบ
ตะกรุด
เลี่ยนๆเลยเป็นมันแผลบๆเป็นทองแดงเงี้ยก็ต้องระวัง
ครับ
อันเนี้ยเขาน่ากลัวที่สุดของสายหลวงพ่อพานคือตะกรุดก็เสี่ยงต่อการเจอของปลอม
อ๋อ เคยไหมเคยคลี่ออกมาเองเลยไหมเนี่ย
ผมเคยศึกษาแล้วมีดราม่ากว่านั้น
หมายถึงว่าคลี่ออกมาแล้ว
ไม่ต้องคลี่แต่ว่าดูเองอ่ะรู้สึกว่ามันไม่น่าจะใช่
เองเลย แล้วฮะ
ครับ
แล้วดราม่ายังไงครับ
ก็มันกลายเป็นมันก็ใช่อะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> มันก็ใช่
หรือผมอาจจะตาผิดไปเอง
เออโอเค
อันนี้ก็อินดี้อีกแบบนึง
อืมเออ
ตีแบบใช่ให้ไม่ใช่ให้ได้
โอ้ หมายถึงว่าเราดูแล้วเอ๊ะใช่ไหมแต่เขาบอกว่าใช่
ดูแล้วเอ๊ะ
ทางที่คนขายเขาบอกว่ายังไงก็ใช่
คือส่งตรวจแล้ว
เอาเหรอ
ผมอาจจะตาหาเรื่องเอง
อ๋อ อืม แหมอันนี้เป็นเรื่องที่พูดยาก
แล้วก็ตะกรุดตัวเองแท้ๆด้วย แต่ผมก็จะแยกออกไปว่าขอเก็บไว้
อือฮึ
ดูไว้ก่อนอะไรเงี้ย
อย่างนี้คือยังไงครับเนี่ย มันมีรอย
ก็เขาล่ำลือว่าไอ้พวกแบบนี้มันเป็นรอยไหม้ที่แบบปลุกเสกก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะฮะ
อ่า
ที่แบบว่าเว
มันเป็นลายเป็นรอยอย่างเงี้ยครับ
ลาปลุกเสกแล้วพลังจะทำให้พลาสติกไอ้ยางที่มัดไหม้อันนี้เป็น
ครับ อ๋อ อ๋อเหรอครับโอเคโอเคเข้าใจอืม
ที่เขาล่ำลือกันผม ไม่รู้ว่า จะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับแต่เขาล่ำลือกัน
อืม ลองคลี่ออกมาดูไหมถ้าคลี่ออกมาปุ๊บออกมารักนะหรืออะไรอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ
ผมคลี่ไม่เป็น ก็ จ
<laughs> จบ
บเกมไปเลย
จบเกมเลยโอ้ผม
แต่ส่วนใหญ่เขาจะคลี่มาให้ถ่ายให้ดูก่อนแล้ว
อ่า อ๋อตอนเขาขายใช่ไหมครับก็จะคลี่ให้ดูก่อนอ่า
ครับ อันเนี้ยบอกตามตรงว่าถ้าตะกรุดเนี่ย เช่ากับเซียนที่ไว้ใจได้จริงๆ
อืม
เพราะผมเจตนาผมจะเอามาศึกษา
ครับ
เผื่อเป็นเซียนกับเขาเหมือนกันเรื่องตะกรุดแต่ดูแล้วน่าจะไปไม่ถึงขั้นนั้น
อ่า โอ้ไม่หรอกครับดูบ่อยๆเจอบ่อยๆอืม
เพราะมัน ต้องอ่านอักขระอะไรเงี้ยฮะ
อืม แต่จริงๆอยู่กับอาจารย์รอบทิศน่ะก็น่าจะให้อาจารย์สอน
อาจารย์เขาจะเซียนเรื่อง พวกอักขระแต่ว่าเขาจะไม่มานั่งรู้ว่าอันไหนเก๊แท้ของพระ
อ๋อโอเคอันนี้คือตะกรุดนะฮะ
นะครับ ตะกรุดที่โด่งดังของหลวงพ่อพานนะฮะ
อืมไปทำเนื้อเดียวเลยไหมฮะทองแดงอย่างเดียวเลยไหมฮะ
มีเนื้อเป็นเนื้ออะไรนะเงินเขาเรียกอะไร
ตะกั่ว
เขาจะมีศัพท์อะไรของเขาครับ
เงิน ครับอืม
ซึ่งเรียกยากๆหน่อย
ครับ
ก็อาจจะน้อยมากแต่เสี่ยงโดนเก๊สูงมาก
อืม แต่ที่
ของตะกรุดนะฮะ
<laughs> ฮะ
ถ้าใครเล่นเนี่ย
คือ ถ้ายังไม่มั่นใจก็อย่าพึ่ง
ไม่มั่นใจ
เราเอาเหรียญก่อน เหรียญกับพระผงก่อนแต่เหรียญสองเหรียญเนี้ยผมชอบมากเลยเสน่ห์มาก
มันจะเรียงรุ่น
รู้เลยใช่ไหมคุณ
ครับ
คุณต้าจะเรียงยังไงนะครับโทษ
ถ้ารุ่นแรกอ่ะจะเป็นรุ่นหนึ่ง
อ่า รุ่นที่เราพูดใน EP ที่แล้ว
ซึ่งผมอ่ะ ชอบไม่เหมือนชาวบ้าน
ครับ
เป็นอินดี้เลยผมจะหลงไหลเหรียญสึกครับ
อืม อืม
ถ้าสึกแล้วจะรู้สึกดีดาเก็บบางทีมันสึกแล้วมันกลายเป็นสวยอะ
อืม อ่าสวย
ไม่รู้บางคนอาจจะไม่เข้าใจอารมณ์นั้น
มันเป็นงานอาร์ตอะผมว่าอืม
เป็นงานอาร์ต
เนี่ย
แล้วบางที ไม่มีจมูกปุ๊บมีแต่แววตา
อืม ครับ
ก็จะดูแบบเพราะว่าจมูกโดนสึกไปหมดแล้วหรือว่ามีคราบอะไรเงี้ยฮะ
อืม อืมครับ
ผมจะชอบอันนี้มากถ้าเป็นรุ่นหนึ่งนะครับ
อืม
เก็บไว้เยอะมากรุ่นที่แบบ
ใช่ เพราะเยอะจริงเยอะจริง
รุ่นที่ ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่
เนี่ยทั้งถาดเนี่ย
ทั้งถาดเลยแล้วก็ไม่แพงด้วยยังพอแค่
ไม่คมทั้งถาดเลยเอาแบบสึกๆจริงๆคุณต้าเช่าแบบโอ้โหจริงจังมาก
ครับ แล้วก็จะได้เอามาศึกษา
อืมดูรอย
แบบ hardcore
อ๋อเขาแบ่งบล็อก
ศึกษาแบบ hardcore
<laughs> เขาแบ่งบล็อกแบ่งอะไรไหมพวกนี้ครับรุ่นนี้
อันเนี้ยน่าจะมีบล็อกเดียวครับ
อืม
อ๋อมี2บล็อกมันจะมีบล็อกคางขยื่นคางซ้อน
ครับ อ๋ออันนี้มีไหม
คางซ้อนเขาก็ไม่มีครับเพราะว่าคางไม่รู้ว่าซ้อนไม่ซ้อนแล้วหายไปหมด
ครับ <laughs> คือหาคางไม่เจอหาคางท่านไม่เจอเลยเออเลยไม่รู้ว่าซ้อนหรือไม่ซ้อนยังไง
หา ก็จะมีซ้อนเหมือนกันจะมีตรงเนี้ยซ
ครับ ครับผม
้อนๆเขาบอกว่าคางซ้อนเนี่ยจะดูทำเก๊ยากผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะฮะแต่ว่าแล้วรุ่นเนี้ยน่ากลัว
อ๋อ ฮะ อืม
เก๊เยอะมากแล้วเก๊น่ากลัวมากครับ
ใช่ ยังโอ้โหเก๊เหมือน
เก๊น่ากลัวมาก ใช้คำนี้เลย
อืม
รุ่นหนึ่งเนี่ย
ยังไง
เก๊แบบ ตำหนิต่างๆที่ดูบางครั้งก็โหต้องเป็นผู้แบบ ผู้เชี่ยวชาญด้านลึกซึ้งอ่ะถึงจะทำเก๊
อืม คือคนทำเก๊
คนทำเก๊ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านลึกซึ้ง
<laughs> ต้องเป๊ะมาก โอ้โห
ต้องเป็นแบบรู้ลึกรู้จริงมากอ่ะ
แล้ว ครับ อ้าวแล้วอย่างนี้
เลยน่ากลัวครับ
ถ้าเก๊ทำเหมือนแล้วถ้าทำล้นๆมาคุณต้าดูรู้เหรอครับ
ก็ผมก็ต้อง ดูตามขอบข้างอะไรเงี้ยฮะมันจะมีจุดนู่นจุดนี่แล้วก็
อ๋อรอยตัดอย่างเดียวอืม หูเหรียญ
มันจะมีธรรมชาติอะไรของมันอยู่ครับ
ครับ อืม คือเราเห็นทุกวันเราก็จะรู้เนาะอืม
คือต่อให้เหรียญสึกเนี่ย ไอ้ที่เช่ามาก็ต้องเหลือจุดให้ดูไว้หน่อย
อ่า
มันจะมีอีกกรณีหนึ่งคือ
อืม
ทำเป็นสึก
อ่านั่นน่ะนั่นน่ะ
ทำเป็นสึกแต่
อืม
ล่าสุดผมก็เพิ่งเจอทำเป็นสึกแต่ว่ามันก็เก๊
คือธรรมชาติไม่ได้อย่างนี้ไหมฮะ
แล้วก็เลี่ยมอย่างดีเลยมัดตาสังฝัง
อืม โอ้โหดูขลังมาก
โอ้โหแบบ แค่แกะตอนแรกอ่ะ
อืมอืม
ก็แกะยากแล้วไอ้แกะยากนี่ผมก็เริ่มเอะใจแล้ว
เออสร้างความลำบากเหลือเกิน
พอแกะไปตอนแรกเอะใจผมก็เลยแกะไปปุ๊บ
อืม
แล้วมาดูอ๋อมันเก๊เนี่ยภูมิใจในตัวเองว่าดูเก๊เป็น
อืม เดี๋ยว แกะเองด้วย
แกะเอง
ไม่ได้ผ่านเซียนเหรอครับองค์นี้
เพราะว่าหนึ่งก็คือมันไม่แพงมากผมก็ซื้อมาเช่ามาวัดดวงหน่อยๆแล้วก็เอะใจก็เลยแกะแต่แกะยาก
ครับ ครับอืม อืม
เซนแรกคือหูยทำไมฝังไว้ซะแบบ
อืม
แล้วเลี่ยมเก่าด้วยนะฮะ
ครับ
เลี่ยมแบบของเก่า
ผมทำแบบ
แล้วก็แงะแงะแงะพอเปิดดูแล้วดูไปดูมาเอ้ยก็เหมือนแท้พอดูไปดูมา
อืม
เฮ้ยมันมีอะไรแปลกๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็ จำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ เลยคืนเขาไป
อืมอันนี้ต้อง
ก็เป็นความภูมิใจเพราะว่า
ใช่
ถ้าไม่ได้ดูด้วยตัวเองเกิดประสบการณ์แบบนั้นเองอ่ะ
อืม
ก็จะจำไม่แม่น
ครับแต่จริงๆอันนี้เราจริงๆเซียนพระเขาจะมีชื่อนะก็เรียกเป็นเซียนต้ากุยบุรีได้ไหม
มันเรียกเป็นเซียนไม่ได้เรียกว่าเป็นหมูสมัน
โอ้โห
ต้าแล้วกันฮะ สมันน้อย
หมู
หรือไม่ก็เซียนพระ เซียนพระในอนาคต
โอ้
เช่าพระวันนี้รวยวันหน้าอะไรเงี้ย
มาต่อพ่อพัน
อีก10 ปีคือลูกหลานไม่เดือดร้อน
มาองค์ไหนต่อครับคุณต้า
ก็พอรุ่นหนึ่งเนี่ย ของผมมันจะชอบเนี่ยแหละ
ครับ
ชอบเก็บอย่างเงี้ยแล้ว
รุ่นหนึ่งนี่ก่อน
ผมว่า
2500
น่าจะ19นะครับ
2519 เหรอฮะอืม
2519 แต่ว่าเมื่อก่อนไม่เคยชอบเลยรุ่นนี้เพราะฮิตแล้วเหมือนเดิม
ครับอืม อ๋อเหรอแต่ตอนนี้ไม่ฮิตแล้วเหรอตอนนี้
ตอนเนี้ยพอมาหลงไหลพระศึกแล้วก็หลงไหลหัวปักหัวปั๊ม
อ่า เฮ้ยถ้าสมมติโทษนะคุณต้ามีคนเนี่ยเอาพระรุ่นหนึ่งมา
ครับ
สวยมากเลยโอ้โหแบบ ทองแดงจี๊ดจ๊าดมาก
ครับ
มาให้คุณต้าเช่าเอาไหม
มันส่วนใหญ่เขามาแบบ เขามองหน้าผมอ่ะ
ราคาสูง อ่า
ผมก็เป็น rock star ทุกทีอ่ะ เวลาจะขายพระผมเนี่ยผมจะรู้สึกแบบโอ้ยตัวเองเป็น
เออ
rock star เพราะโดนราคา
เยอะ
rock star
อ๋อ
พระพันเป็นหมื่นอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
เพราะนั้นพอมาแค่ยิ้มมาไปเดินมาตั้งแต่100 เมตรผมก็ เตรียมใจอ่ะ
ยืมแล้ว <laughs> เช่าไหม
คงไม่เช่า
ก็เอาไว้ก่อน
คือเมื่อก่อนนะบ้าบินมากเมื่อก่อนนี่แบบ
อืม ทุกราคาเล่นหมด
หน้ามืดตามัวอย่างที่บอกแต่เดี๋ยวนี้จะเริ่มแบบค่อยๆตกตะกอน
อืม อืม
แล้วค่อยๆรู้สึกว่า แพงละอันนี้แพงแพงแพงอะไรเงี้ย
อืม อ่า
มันก็เลยเป็นที่มาของเช่าพระศึก
อ่า
เพราะว่ากะว่า เวลาหนึ่งคือเอามาศึกษาเอง
อืม
แล้วพระศึกจะยากหน่อย
ครับ
ถ้าเราผ่านจุดนี้ไม่ได้เราก็จะเก่ง แล้วเผื่อไปก้มๆเงยๆตลาดพระอะไรเงี้ย
อืม เผื่อได้บุ๊กมา
ก็จะได้ ความภูมิใจ
โอ้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าอันนี้ผมคิดไปเองนะฮะ ถ้าไปปล่อยอ่ะ ก็น่าจะปล่อยได้เร็วหน่อย
เพราะว่าราคาไม่สูงมากอืม
เพราะว่าราคาไม่สูงผมคิดแค่ว่าเอามาศึกษาแล้วก็ปล่อยง่าย
ครับ อ่า
ขายคล่องอะไรเงี้ยฮะ
โอเคครับ
รุ่นต่อไปรุ่นที่2น่าเป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์
ครับอืม
สำหรับแบบใครแขวนแล้วก็
โปรโมท
ได้ขึ้น
ได้ขึ้นชั้น
เลื่อนชั้นแต่รุ่นเนี้ยผมมาโดนอะไรแปลกๆประจำเช่นเช่ามาแล้วเหรียญแตกบ้าง
ครับ อ่า
แล้วก็ ส่วนใหญ่ผมจะแพ้ทางพวกพระที่ลมดำผมจะหลอนไปหมดลมใหม่ลมเก่า
ครับ อ๋อ อืม อ่า
ไอ้นี่เก่าใหม่ไม่รู้แล้วก็เลยหลอน
ครับอืม หลอน
นะฮะแต่ก็ทุกวันนี้ก็พยายามศึกษาเรื่องลมดำ
หมายถึงว่าตอนเช่ามาเราไม่รู้ว่ามันแตกหรือมาแตกตอนที่มาอยู่กับเราแล้ว
ก็เหมือนกับว่าไม่ได้สังเกต
ครับอ๋อ
แล้วมาดูอีกทีโอ้โห
อืม
แล้วก็จะมีอภินิหารเยอะกับรุ่นที่สองที่ผมจะเจออะไรที่แบบอาเพศต่างๆ
อืม อาเพศเลยเหรอ
หมายถึงว่าอาเพศในการเช่า
อ๋อ
ผมก็เลยไม่ค่อยได้เก็บมาก
อืม
รู้สึกแบบแพ้ทางเก็บแล้ว
อืม เก็บแล้วไม่ค่อย
มา
work
มันเหมือนแบบเดี๋ยวก็จะเจอลมดำใหม่บ้างอะไรเงี้ยฮะ
มัน อืม ก็ จะเจอเรื่องสภาพเจออะไรแหละอืมอืม
ก็ ส่วนใหญ่ ผมจะแพ้ทางลมดำจะดูไม่ค่อยออก
อืม
ทุกวันนี้ก็ยังเรียนรู้กับพี่ๆที่เขาเป็นเซียน
ดูยาก ยังไงก็ดูยากต้องเห็นขององค์จริงเยอะๆอืม
แล้วก็เป็นรุ่นที่3รุ่นที่3 ก็ยังไม่แพงแล้วก็แนะนำว่าถ้าใครอยากจะเก็บหลวงพ่อพานน่ะผมว่ารุ่นที่3เป็นรุ่นที่น่าเก็บ
อืม ชื่อรุ่น
น่าจะเป็นกระหนกข้างมั้งเหรียญกระหนกข้างอะไรสักอย่าง
อืมจริงๆเราพูดถึงหลวงพ่อพานมาแล้วยังไม่รู้เลยหลวงพ่อพานเนี่ยเป็นศิษย์ของพระอาจารย์อะไร
เป็น หลวงปู่ น่าจะเป็นหลวงพ่อพานเนี่ยจะเป็นสนิทกับหลวงพ่อเพลินเป็นศิษย์ลูกพี่แล้วแต่ว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อทองสุขที่เขาบอกว่า
อ่า ใช่
ปลุกเสกร่วมกัน
อ่า
รุ่นนี้เป็นที่เขาเล่ากันนะครับ
อืม
แต่ว่า รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ผมชอบอีกรุ่นจริงๆอ่ะหลวงพ่อพานเนี่ย
อืม
พอนึกในใจเฮ้ยก็ชอบหมดทุกรุ่นเลยเพราะอะไรก็ไม่รู้ ก็รู้เลยว่าเพราะพุทธศิลป์
เหรียญหล่อ
ทุกรุ่นเลยจะมีเสน่ห์ของมันเองเช่น
ครับ ครับ
อย่างอันเนี้ยเหรียญหล่อเนี่ยจะมีความแบบ พูดไม่ถูกครับพอดูส่องไปมันจะมีความเป็นน้ำทอง
อืม อ่าตามซอกตามอะไรอืม
แล้วความสวยของเหรียญหล่อรุ่นเนี้ย คือจะถ้ามีน้ำทองแบบเป็นทองทอง
อืม
ลอยๆมาก็จะสวยแล้วก็เนื้อเนี่ยถ้าเป็นสีแบบคล้ายๆ เหมือนโลหะเป็นขี้ม้าขี้ม้าหน่อยๆ
อืม ครับ
จะถือว่าสวย
ขออนุญาตส่องนิดหนึ่งนะครับ
แต่อันนี้ไม่รู้สวยหรือเปล่าผมก็คว้ามา
อืม
รีบๆมา
<laughs> สวยสิ เพราะเหรียญหล่อจะมีเสน่ห์ของ
แต่มีรูปส่งมาให้ครับ พกแล้วหล่อ
อ่า อืมใช่หล่อพวกแล้วหล่อ
ใครฮะ พกแล้วหล่อฮะ
โอ้โหอย่างนี้ต้อง
เขาบอกว่าเป็นรุ่นที่4อันนี้ชอบส่วนตัวเจอก็มักจะเช่าเช่าเช่าไปเรื่อยๆครับ
สวย
แล้วก็เช่าไปจนแบบ
จริงๆ
เช่าไม่รู้หูรู้ตา
แสดงว่ารุ่นนี้เช่าเยอะมากเลย
เช่าเยอะเหมือนกันครับ
แต่เหรียญหล่อนี่คือเขาจะมีเสน่ห์ของตัวเขาเองนะคือหล่อออกมาเนี่ยบางทีมันจะมีคราบที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
มีรอยเลยที่ไม่เหมือนกันนี่นั่งพานนะ
นั่งพาน
อืม
อันนี้ก็น่าจะเป็นเอกลักษณ์ของ
โอ้ ครับ
อีกรุ่นหนึ่งแต่ว่ามันจะมีความหนักหน่อย แต่เหรียญรุ่นนี้
อืม อืม
เขาอันนี้ส่วนตัวชอบมากครับ
ครับ
ชื่อว่าเหรียญพุทธโคดม
อืม
จะมีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่น ครึ่งองค์เต็มองค์อะไรเงี้ยฮะแต่อันเนี้ยยังหายังไม่แพงมากแต่ผมมาชอบส่วนตัว
อืม ครับ เพราะ
ในตำนานเขาเล่าไว้ในหนังสือบอกว่าอีกหน่อยเหรียญรุ่นนี้จะดัง
ครับ โอ้
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมแต่ส่วนตัวไม่ต้องบอกผมก็เก็บรุ่นนี้
คือจริงๆเนี่ยพอ
พุทธโคดม
ออกรายการปุ๊บอะดังแล้ว
ขอให้เป็นอย่างนั้นครับ เหรียญหลวงพ่อพานผมมีเยอะถ้าจนน่าตกใจตัวเองอะครับ
<laughs> ครับเช่าหมดเลยอ่ะ
เพราะว่า ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เช่าหลวงปู่ดู่แล้วเพราะว่าหมดตัวหลวงปู่ดู่ราคาสูงมากเลย
ครับ อืม <laughs> โอ้ย
แต่ หันมาเช่าหลวงพ่อพานเพราะว่าหลวงพ่อพาน ยังจับต้องได้ครับ
อืม ขอชื่อรุ่นอีกทีครับ
พุทธโคดม
อืม
เหรียญพระพุทธโคดมซึ่งเสน่ห์ก็คือจะมีเม็ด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 ตรงขอบนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็มีรูปพระแล้วก็ กระทัดรัดแล้วก็ผมว่าเหรียญเนี่ยคมด้านหลังก็เป็นรูปหลวงพ่อ
หลวงพ่อพาน
นั่งเต็มองค์มีครึ่งองค์กับเต็มองค์
อ่า
แล้วมันจะมีเสน่ห์บางทีก็เป็นสนิมบ้างอะไรเงี้ยผมจะชอบมากเลยครับเหรียญรุ่นนี้เห็นแล้วชอบแล้วไม่แพงยังอยู่หลักพันอยู่
อ่า อืมนี่ผิวไฟยังอยู่เลยนะครับเนี่ย
ครับ
อืมโอ้
รุ่นนี้ผมมีเยอะมาก
อืม
แล้วก็ถ้าปีรุ่นนี้ก็มีเยอะเหมือนกัน อันเนี้ยสวยแบบ พิเศษ
สวยมาก
เป็นตะกรุดเขาเรียกว่าเหรียญตะกรุดคู่เนื้อเงิน
อืม อืม
ไม่ใช่ตะกรุดแบบนี้นะฮะเป็นเหรียญเพราะว่า
เป็นเหรียญชื่อเหรียญตะกรุดคู่อืม
บางคนก็บอกตะกรุดไขว้จะเป็นรูปตะกรุดไขว้เป็นกากบาท
อืม ครับ
อยู่ข้างหลัง มีเนื้อทองแดงเนื้อทองคำแล้วก็เนื้อเงินแต่ผมมาหลงไหลเสน่ห์เนื้อเงิน
อืม เพราะ
เพราะว่าเนี่ยครับมันจะมีแบบความเป็นลุง
สี ขึ้นออกไซด์อืม
แล้วก็มีแบบเป็นกระจกล้วนก็มีผมก็ไม่ไปชอบอีก
อ่า ใช่เหมือนผมเลยผมก็ชอบขึ้นอย่างเงี้ยมันมีเสน่ห์ดี
จะไปชอบไอ้แบบเนี้ย มันมีเสน่ห์แล้วก็เนี่ยอย่างมันจะมีลุงเป็นอีกเฉดหนึ่งชมพูมีเฉดแดงมีเฉดม่วงอะไรเงี้ย
อืม ครับ อ๋อ
ก็แล้วแต่เลยแต่ผมจะหลงไหลรุ่นนี้เป็นพิเศษ
เป็นขึ้นเองตามธรรมชาติเลยครับรุ่นนี้เฉพาะรุ่นนี้เลย
มันก็โดยแบบมือไปโดนบ้าง
อ่า
อากาศโดนอะไรเงี้ยฮะ
โอ้ เราจะไม่เหมือนกันด้วยนะสององค์นี้แต่ขึ้นเหมือนกัน
ก็เลย ครับ
อืม
มีเยอะมากผมชอบรุ่นนี้เป็นพิเศษราคาก็สูงเหมือนกัน
อืม ตอนนี้เล่นหากันเท่าไหร่แล้วรุ่นนี้
ก็น่าจะเป็นประมาณ 30,000 อัพ
รุ่นตะกรุดไขว้เนื้อเงิน
ครับ
ตามมันนะอืม
ซึ่งพอๆกันบางทีพอๆเหรียญรุ่นแรกเลยครับ
สร้างกี่ อ๋อ
แต่ว่าด้วยหลงไหลเสน่ห์ของ ก็หวังว่าในอนาคตน่าจะไปถึงหลักแสนอันนี้
สาธุครับสาธุ
แต่ว่าตอนนี้ผม กักตุนไว้
<laughs> เก็บก่อนโอ้ยนี่
ชอบส่วนตัว
ครับ
อันนี้ก็อีกอันนึงอันนี้จะมาคู่ๆกันเป็นพิมพ์เดียวกันครับ
อืม อืม
เขาจะมีกลางใหญ่เล็กแต่ว่าหยิบมาได้เท่านี้อันนี้หายาก จัดว่าถ้าเป็นพิมพ์หูบายศรีเนี่ยจะเป็นรุ่นหายาก
อืม
แทบจะที่สุดของหลวงพ่อพาน
อ๋อ
นะฮะ
ครับเหมือนกับเป็นพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ไหมฮะเนี่ย
หายาก ใช่ครับอันนี้พิมพ์ใหญ่หรือเขาเรียกว่าพิมพ์ขนมปังอะไรเงี้ย
อ่า อืม
แล้วก็พิมพ์กลาง
อ๋อนี่พิมพ์ไม่มีพิมพ์เล็กด้วยไหมฮะ
ครับ แล้วก็มีพิมพ์เล็ก
อ๋อ
แต่ว่าเสน่ห์ของรุ่นนี้ถ้าเป็นรุ่นใหญ่เนี่ยส่องไปอ่ะจะมีเนื้อว่านเป็นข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 นฉีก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 
อ่าใช่ เป็นส่วนผสมข้างในแหละอืมโอ้โห
ครับ รุ่นกลางก็ยังไม่ค่อยมีรุ่นเล็กก็ไม่ค่อยมีมีแต่รุ่นใหญ่ที่เป็นฉีกฉีกครับ
นี่คุณต้าไม่ใส่ตรงตลับไม่ใส่อะไรเลยเนาะ
ก็กะแบบเผื่อในอนาคตปล่อย
<laughs> เออดีจัง
เช่าบางทีเช่ามาศึกษาผมอะส่วนใหญ่เช่ามาแล้วมาดู
ครับ ส่องดู
เพื่อทำความรู้
ตำ นงตำหนิอ่าโอเค
แล้วก็เผื่อในอนาคตจะได้แบบ เผื่อจะเช่าเองได้บ้างอะไรเงี้ยฮะ
อืม
อันเนี้ยก็
โอ้แต่เยอะมากนี่แค่ส่วนหนึ่ง
อีกอันหนึ่ง แค่ส่วนหนึ่งครับ
นี่ส่วนหนึ่งนะเพราะว่าโอ้โห
มีที่หยิบไม่หมดก็
เป็นลังๆอ่ะอยู่ที่บ้านอ่ะเป็นลังๆ
อีก แต่สะสมไม่เยอะมาก โดยเฉพาะรุ่นพวกแบบนี้รุ่นแปลกๆอันนี้จะมีเยอะมีเนื้อดำก็มีครับ
อืม อืม ครับ โอเค
พวกนี้ถ้าประสบการณ์ส่วนตัวก็จะเป็นรุ่นพระ
อืม
สมเด็จหลังอุเนี่ยจะมีหลายพิมพ์
อืม ครับ โอ้แต่นี่
จะมีไหลตรงไหลพิมพ์นู่นพิมพ์นี่ด้านหลายพิมพ์
อืมโอ้โห
มีเนื้อสีชมพูอะไรเงี้ยฮะ
เราดูได้ทุกพิมพ์เลยไหมครับตอนนี้
ถ้าอันเนี้ยผม สามารถเช่าเองได้ละเชี่ยวชาญ
อ่าโอ้โห
ต่อมาตอนนี้กำลังศึกษารุ่นหนึ่งอยู่ครับ
อ่า เป็นเนี่ยอีกหน่อยผมบอกแล้ว
ศึกษาแบบ hardcore เอาแบบศึกๆอ่ะ
นี่คือวิถีเซียนพระเลยนะจริงๆแล้วอ่ะเนี่ยคืออีกหน่อยนี่เป็นเซียนได้เลยนะเนี่ย
ครับ ก็ทำบัตร ขายพระได้ละเดี๋ยวผมเตรียมตัวนะฮะ
เรียบร้อยแล้ว
จริงๆอยากจะบอกว่าเป็นคนขายเก่งด้วยนะครับ
อืม โอ้ขายเก่งด้วย
ขายเก่งมาก
โอ้โหจำได้ไหมว่าเช่าแล้วทั้งหมดกี่องค์
โหเยอะ คือถ้าเมื่อไหร่หลวงพ่อพานพระขึ้นเนี่ยรวยเลยอะครับ
<laughs> โอ้มีเป็น
เพราะว่าเช่าคือหลวงพ่อพานเนี่ยเช่าด้วยความชอบจริงๆมัน
อืม
ผมแนะนำว่าถ้าคนที่ชอบอะไรแบบนี้ มันมีเสน่ห์อะไรบางอย่างทุกๆรุ่นเลยครับ
ครับ
ไม่ว่าอย่างเช่นเนี่ยเหรียญหล่อก็จะมีน้ำทองมีความเป็นขี้ม้าอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
หรือว่าเหรียญเงินเนี่ย ก็จะมีเงาเงาลุ้งๆอ่ะผมก็เช่าพระหลายหลวงพ่อนะฮะแต่ว่ามาหลงเสน่ห์หลวงพ่อพานตรงนี้ฮะ
ครับ อืม โอ้โห
หรือรุ่นหนึ่ง ที่แบบถ้าปกติอาจจะเฉยแต่ผมก็ไปหลงรักเหรียญที่สึก
ครับ อืมก็เป็น
มันก็เลยมีอะไรทดแทนอะไรแบบแปลกๆกันหมดนะครับ
เออใช่ อืมอยากรู้ไหม FC คุณต้า
ครับ
คุณต้าเก็บพกอะไรไว้บ้างในตัวเฮ้ยอันเนี้ยทีเด็ดเลยเพราะไม่เคยบอกมาก่อน
ครับ
อยากให้คุณต้าโชว์นิดนึงว่าในตัวที่คุณต้าพก มีอะไรบ้าง
ก็ พูดแล้วจะเขินเพราะว่าบ้านนะอยู่ติดหลวงพ่ออีนะครับ
<laughs> เฮ้ยโอ้โห
แต่เช่า คือหลวงพ่ออีเนี่ยเช่าเยอะเหมือนกัน
ครับ อืม
ประหลัดขิกแต่ว่าพ่อเอาไปหมดแล้วยึด
ครับ โอ้ยนี่เครื่องรางของขลัง
เพราะพ่อจะนับถือหลวงพ่ออีมาก
อืม ครับ
ผมก็เลยพก ประจำตัวคือหลวงพ่อเหลือครับ
นี่
อันนี้นะฮะเป็นเขาเรียกว่าหัวจิ้งจก
นี่ พกเพื่ออะไรครับ
ก็พกแล้วองค์เนี้ยที่บอกว่าจับแล้ววูบวาบ
อ่า
แล้วก็ แล้วก็รู้สึกว่าเวลาพกไปแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันลื่นไหลเร็วรถไม่เคยติด
อ่า อืม
อะไรแบบนี้มันจะรู้สึกแบบนั้นฮะ
ใคร
แล้วก็เวลาไปเล่นคอนเสิร์ตก็อธิษฐานไว้
ครับ
อะไรเงี้ยแล้วมันจะกันพวกคุณไสยอะไรตาม
ว่าอ๋อ อ่า
ของเขาได้แล้วก็
ครับ
เมตตามหาเสน่ห์
อืม
อธิษฐานแล้วก็ขอให้ร้องดีคนเอ็นดูอะไรก็ว่าไป
ครับโอ้โหทุกครั้งเลย
ทุกครั้งครับ
อืม
จะพกติดตัว
ครับ
ป้องกันแบบ เนี่ยแหละบางทีก็เดี๋ยวมีแฟนเพลงเกิดเล่นของขึ้นมา
ครับ อืม <laughs> โหดมาก
อันนี้หลายคนก็บอกนักดนตรีนักร้องหลายคนก็บอก
โห จริงป่ะครับโอ้ อ๋อ
มาถามเยอะว่ากันยังไงบางทีเขาไม่รู้ฮะเผลอมาก็ปุ๊บไปอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้อ่ะ
ฮะ อืม แต่ โอเค
แต่มีอันนี้ก็จะอุ่นใจฮะ
อุ่นใจแล้วที่คอนอกจากผงพายกุมารแล้วมี
แล้วก็จะมีอันนี้
อ๋อนี่อะไร
คือ เป็นประหลัดขิกตัวจิ๋วอันนี้ของ
โหเล็กมาก
หลวงพ่อส้วน นะฮะวัดเขาแดง
วัด ขออนุญาตดู
ประจวบเหมือนกันมั้งฮะ
อืม
อันนี้ได้กับมือเลย
โอ้ โห
แล้วหลวงพ่อก็จากไปแล้วแต่ผมไปทันที่
โอ้ อืมทำจากทองเหลืองเหรอครับ
ไป ก็เป็นสายหลวงพ่อยิดเขาสนิทกันฮะ
อืม นี่เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูนะครับโอ้โห
เก่าแบบว่า
องค์เล็กเลย
ขี้เกียจขึ้น
ตั้งใจให้เป็นอย่างนี้หรือว่า
ก็มันก็ขี้เกียจขึ้นไปเองเพราะพกอยู่ตลอด
อ๋อเพราะว่าพกแล้วมันเหงื่อออกนะ
ครับ ก็จะเป็นเคล็ดเพราะว่าอันนี้ทันหลวงพ่อเขาเสกให้กับมือ
อืม อืมปกติสมัยก่อนเขา นี่ห้อยประหลัดขิกอย่างนี้ คุณตาไม่เห็นเลย
ที่บ้านนะมีเยอะเพื่อนผมมาห้อยเป็น
เหรอ แบบคล้อง
ทุกคนเพื่อนผมมันต้องห้อยเสียดายน่าจะไปเด็ดมาตอนนั้น
อ่า
เพราะว่าหลวงพ่ออีด้วยเป็นแบบกระปังหา
<laughs> อ๋อ ครับผม
เขาจะห้อย
เต็มท้องเลยอ่ะอืม
เด็กรุ่นนั้นน่ะ เขาจะห้อยแล้วมันจะตลกตลกหน่อยเพราะว่าจะดูแบบเป็นอะไรดำๆนะฮะเป็นประหลัดขิกกันละปังหา
อ่า อ่า ตอนนี้เสียดายแล้วอันนี้เราก็จบหลวงพ่อพานแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยว EP หน้าห้ามพลาดเลยหลวงปู่ดู่วัดสแกมาดูกันว่ามีองค์ไหนแล้วมีตะกรุดองค์ไหนที่ สุดๆเลยมาดูกัน EP หน้าครับ อันนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นสายประกวดจริงๆโบแดงหมดเลย
กล่องเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวมันนะครับนะผสมผมก็ใส่ให้มันดูโกโก้บางทีมันได้จากรุ่นอื่นอีกองค์หนึ่งที่
เอาเหรอครับ อ๋อ
ชอบได้รับรางวัลบ่อย องค์นี้ก็เป็นองค์แรกๆเหมือนกัน
ครับ
ที่เช่าครับ
จริงๆเขาเรียกว่าพระเลือกเจ้าของนะครับ
จ่ายไป ครับ
เพราะจริงๆกระท้อไปนิดเดียวเอง
ก็ เยอะเหมือนกันแพงเหมือนกันครับ
ไม่เห็น <laughs>